สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงพ่อปานครับ ขี่นกครับ เรียกกันว่าพิมพ์ขี่นกครับ หรือว่าทรงนกก็ได้นะครับ ครับนี่ครับ ผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ องค์นี้ครับเป็นทรงนกครับ ขี่นกครับ นกมีหลายพิมพ์มากครับ หลากหลายพิมพ์ครับ ไม่ต่ำกว่าห้าหกเจ็ดแม่พิมพ์นะครับ แต่ผมได้นำมาประมาณสี่พิมพ์ครับ ที่เอามาเสนอครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่บัวเม็ดครับ ครับเป็นบัวเม็ดครับ องค์นี้เป็นบัวฐานเขียงครับ เป็นฐานเขียงครับ ครับ นกก็ผิดแตกต่างกันไปบ้างครับ คนละแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับ ผมนำมาสององค์ถ่ายพร้อมๆกัน เพราะว่าพระหลวงพ่อปานทรงนกมันมีหลายพิมพ์มากครับ ถ้าถ่ายทีละองค์มันก็จะกินพื้นที่ของการถ่ายทำครับ ผมจึงนำสององค์มาถ่ายพร้อมๆกันให้ท่านดูครับ สององค์นี้แท้ทั้งสองนะครับ ครับ แต่คนละพิมพ์ครับ คนละแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ บัวเม็ดครับ ทรงนกบัวเม็ดครับ ครับ อุบลครับ อันนี้ครับครับ เห็นไหมครับ นี่ฐานเขียงครับ ทรงนกครับ ครับ ฐานเขียงครับ นี่ครับ พุทธราชนกคล้ายๆกันนะครับ ไม่เหมือนทีเดียวนะครับ ต้องท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้การพิจารณาดีนะครับ ดินเขาต้องนวลนะครับ เห็นไหมครับ มันนวลครับ หนึกนุ่มนวลครับ เห็นไหมครับ หนึกนุ่มนวลครับ ต่างแม่พิมพ์กันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ได้องค์นี้ไปแล้วไปถามเขาองค์นี้ไม่ใช่ครับ ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ที่มีอยู่หรือยังไงนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ เพราะสตอรี่ต่างๆของวงการนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ผมจะถ่ายทำให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ ให้ท่านดูครับ ทรงนกครับ มันมีหลายแม่พิมพ์นะครับ ครับ หลายแม่พิมพ์ครับ ทรงนกเนี่ยมีพระจำนวนมากครับ มากมากมากจริงๆเลยครับ หลายองค์หลายพิมพ์หลายทรงครับ ท่านลองดูครับเบื้องต้นนะครับ ท่านลองดูนะองค์ไหนก็แล้วแต่ครับ ทรงนกตัวไหนเนี่ยก็แล้วแต่นกตัวผอมตัวอ้วนก็แล้วแต่ครับ ดินต้องนวลนะครับ ดินต้องนวลครับ หน้าต้องไม่บี้นะครับ เขาต้องไม่แบนครับ หน้าต้องไม่บี้ครับ เขาต้องไม่แบนครับ หน้าอกก็ไม่บี้นะครับ ดูครับ นกก็ไม่บี้นะครับ ต้องคมชัดลึกครับ เห็นไหมครับ นวลครับ ดินนวลครับ มีว่านดอกมะขามนะครับ พระนี่มีว่านดอกมะขามครับ ครับว่านดอกมะขามครับ อยู่ในเนื้อนะครับดูให้ดีๆนะครับมีค่าว่านหลุดนะครับ ครับผมก็ต้องเต็มนะครับนี่ครับเห็นไหมครับการอุดกับปิดจากลักษณะกันครับแตกต่างกันครับ เพราะการยุบเวลาหยอดลงไปแล้วยุบครับหยดน้ำผึ้งเข้าไปแล้วมันยุบยุบตัวครับ มันจะไม่เหมือนกันทีเดียวละครับ ถ้าเหมือนกันเป๊ะๆเลย มันไม่ได้นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับข้อสำคัญที่สุดต้องนุ่มนวลครับ ครับนวมและนวลและนุ่มครับ ครับโมเลกุลดินคุมอยู่นะครับนี่ครับ นวลครับพระนี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับมีบัวเม็ดครับมีฐานเขียงครับ ครับ เนี่ยดูครับดูอย่างเข้าใจครับพิแตกต่างกันอย่างไรเนื้อหามันต้องโซนเดียวกันครับ นี่ครับ โซนเดียวกันครับใกล้เคียงกันนะครับสององค์นี้เนื้อสีใกล้เคียงกันมากครับ แต่คนละองค์ครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมถ่ายคลิปนี้สององค์ซ้อนเนี่ยเพราะว่า มันเปลืองพื้นที่ของวิดีโอครับ จึงจะเอานำมาสององค์มาถ่ายพร้อมกันให้ท่านดูครับ ให้ท่านพิจารณาครับดินทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องเป็นโซนเดียวกันครับเหมือนคล้ายๆกันครับ คาบหลุดคาบเหี่ยวคาบย่นคาบย่อครับ ครับต้องหน้าต้องไม่บี้ไม่แบนนะครับต้องมีว่านดอกมะขามอยู่ในองค์พระนะครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับสององค์ซ้อนกันเลยครับ นี่ครับ เป็นพระแท้ทั้งคู่นะครับ ครับพระแท้ทั้งคู่นะครับ ไม่เบิ่งบางคลิปผมก็พูดชัดๆครับองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ผมก็พูดไปครับอันนี้แท้ทั้งคู่ครับ ครับเป็นทรงนกต่างพิมพ์ต่างพุทธลักษณะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจใครมีอย่างนี้เอามาลงนะครับ ครับเอามาลงเลยครับ เอาความจริงลงสู่สาธารณะให้เป็นประโยชน์ครับ ให้กับผู้ที่เขาอยากได้ของแท้นะครับเขาได้สะสมถูกทางครับ ครับท่านที่เอามาลงของจริงมาลงนั้นเป็นอานิสงส์นะครับ ได้บุญได้อานิสงส์นะครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็มาเล่นตามกันกับผมครับ ถ้าไม่ใช่ให้ปล่อยวางแล้วนะครับ ถ้าอยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับอยู่ที่ตึกแดงจังชั่นครับชั้นสองครับห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ ครับใครมีอย่างนี้เอามาลงครับแท้แน่นอนครับ นุ่มดึกนุ่มนวลครับเห็นไหมครับโมเลกุลดินครับ ครับลักษณะครับผงนี้ต้องเห็นนะครับ ขาวเทาครับเหมือนกันทุกองค์ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับเรามาชมด้านหลังกันครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูครับ นี่ครับรอยเส้นเห็นไหมครับ ครับมันก็แตกต่างกันไปแล้วครับ ถ้าพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลย ท่านคิดเลยได้เลยนะครับว่าเป็นพระโรงงานหรือไม่ ครับ ครับดูครับดูชมครับนี่การกัดกอดตอกครับนี่ครับเห็นไหมครับเส้นนูนครับต้องมีทุกองค์ครับ นูนมากนูนน้อยครับต้องดูครับเห็นไหมครับคราบว่านหลุดนะครับ นะครับ คราบนุ่มนวลนะครับดูครับคราบโมเลกุลดินที่เขาติดอยู่ครับพระร้อยกว่าปีครับ ร้อยยี่สิบปีครับ ประมาณร้อยยี่สิบปีขึ้นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับคราบว่านหลุดครับ พุทธลักษณะต้องดูครับ ครับรอยกวาดนะครับ กวาดให้มันเรียบครับ กดลงครับ กดกดแล้วก็กวาดให้เรียบครับ เพราะมันจะเป็นเนื้อเกินเนื้อตะปุ่มตะป่ามครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับคราบว่านหลุดครับ ต้องมีคราบว่านหลุดนะครับหลวงพ่อปานนะครับ ครับดินต้องนวลครับนี่ครับเส้นหลังครับ ที่เอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับเสียบไม้ลงไปแล้วเพื่ออุดผงครับนี่ครับ เสียบไม้ลงไปเพื่ออุดผงครับ เราอุดผงลงไปแล้วก็หยอดน้ำผึ้งครับเข้าเตาความร้อนครับดูครับพุทธลักษณะครับ ดูครับต้องไม่แข็งกระด้างนะครับนุ่มนวลครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับผมถ่ายสององค์คู่ให้ท่านชมครับ ให้ท่านคนที่เขาเป็นจริงๆเขาจะได้พิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ไม่ได้ตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้ครับ ผมไม่ได้ใครมาเชื่อผมหรอกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับนี่ครับแท้ทั้งคู่ครับ ครับ นี่ครับเส้นนูนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ การทำแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันครับการเอาขึ้นนะครับแล้วหยอดผงก็ไม่เหมือนกันครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับเรามาชมด้านข้างกันนะครับ ผมไม่เอาหนีกล้องหรอกครับ ผมให้ท่านดูทุกกระเบียดนิ้วเลยครับ ความแตกต่างเห็นไหมครับ ข้างหน้าก็จะสอบกว่าข้างหลังทุกองค์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเขาจะนวลนะครับเห็นไหมครับโมเลกุลคุมอยู่ครับ โมเลกุลคือฝ้าไข่ฝุ่นนะครับ ครับพระมันร้อยกว่าปีครับ ถ้าไม่เชื่อท่านก็ลองปิดผ้าว่าบ้านท่านไว้เลยสักสองสามเดือนไปดูที่หัวเตียงดิครับรูดดูเลยครับนั่นแหละคือฝุ่นโมเลกุลครับ ครับ ทั้งองค์อยู่ในเนื้อนะครับ เขาอยู่ในเนื้อองค์พระนะครับท่านดูครับหรือไม่ก็ หลังคาบ้านของผู้ใดที่มันมีรูนะครับมองดูเลยครับที่แสงตะวันเข้ามาเห็นไข่ฝุ่นครับ ฝุ่นละอองละเอียดครับ ครับดูครับนี่มันจึงไม่ยงอยู่ในอยู่ในเนื้อองค์พระครับ ที่วางก็ต่างคนต่างวางนะครับ เพราะสมัยก่อนพระไม่ได้มีราคาครับ ดูครับชมครับคราบว่านหลุดต่างๆท่านต้องชมด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับต้องหนึกนุ่มนวลนะครับ ครับไม่ใช่เป็นสีอิฐมอญนะครับ ครับ ของใหม่ๆเขาสวกๆครับ ครับ เหมือนสีอิฐมอญนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมหมุนให้ดูรอบองค์พระเลยครับนี่ครับ แท้ทั้งสององค์นะครับ ไม่มีองค์ไหนก๊อปปี้ครับไม่มีของเก๊ครับ ถ้าองค์ไหนเก๊ผมก็จะพูดตรงๆครับเห็นไหมครับ การอุดรูผงครับ พุทธลักษณะของผงครับเนี่ยลักษณะของผงครับเห็นไหมครับนวลก็ไม่เหมือนกันครับ มันการยุบครับเวลาลงอุดรูลงไปอกไป เทลงไปในรูนะครับ แล้วก็อุดหยอดน้ำผึ้งครับ หยอดน้ำผึ้ง แล้วจึงเข้าความร้อนครับดูครับเห็นไหมครับหนึกนุ่มนวลครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ พระนี่ไม่แพงมากนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังยังจับต้องได้นะครับ ครับ พระอันนี้ไม่แพงมากครับยังจับต้องได้ครับมาชมครับชมองค์จริงก่อนครับ เราทำความเข้าใจกันครับคุยกันครับอยากจะได้ครับ พระไม่มีราคากลางหรอกครับ พอปล่อยให้ลูกค้าถูก ถูกเกินไปไม่น่าจะแท้มันพูดยังไงครับมนุษย์เราเนี่ย มันอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายครับ ครับ มันพูดอย่างไรครับมันสร้างสตอรี่อย่างไร เพื่อให้ท่านไขว้เขวนะครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับถูกเกินไปไม่แท้ไม่น่าจะแท้ครับเขาพูดอย่างนี้ครับผมได้ยินมาเยอะแล้วครับ ก็โดนมากับตัวเองด้วยแหละครับ ครับไม่เป็นไรครับ ก่อนจะเช่าจะชมต้องใช้สติปัญญาครับ ก่อนจะเช่าจะซื้อนะครับ ใช้สติปัญญาในการพิจารณาให้ดีๆครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ระบุชื่อว่าใครเป็นคนพูดใครเป็นคนทำนะครับ ใครเป็นการสร้างสตอรี่ครับ ถ้าคนใดทำก็ได้อย่างนั้นนะครับ กรรมใดเล่าเหมือนเงาตามตนแม้จะสร้างกุศลก็เหมือนกันนั่นแหละครับ ครับ ฟังครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ผมก็แก่มากแล้วครับไม่หลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ ไม่หลอกลวงต้มตุ๋นใครครับ เพราะเงินหามาได้ก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีแหละครับ ครับแปดสิบแล้วครับ ครับต้มตุ๋นหลอกลวงมันก็เป็น สิ่งที่ไม่ดีครับ ผิดในศีลข้อข้อห้าในห้าข้อนะครับ ดูและฟังอย่างเข้าใจครับชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ เอาองค์นี้ขึ้นข้างบนครับองค์นี้ลงล่างครับ นี่ครับให้ท่านชมอย่างสะใจเลยครับ ฟังและชมไปด้วยกันครับพิจารณาไปด้วยกันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็มาเล่นตามผมครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ถ้าใครแน่ใครดีมีเอามาลงชัดๆอย่างนี้ครับ ถ่ายเขาดูชัดๆอย่างนี้ครับ อย่างที่ผมทำอยู่นี่แหละครับ มันจึงจะเป็นสัจธรรมครับ ให้คนที่เขาเป็นเขาพิจารณาครับ เขาพิจารณาได้ครับคนเขาก็กินข้าวด้วยกันทุกคนนะครับ ครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าด่าว่าใครนะครับ ครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าว่าใครหรอกครับผมแต่ตั้งข้อควรสังเกตให้ ท่านผู้ที่ชอบคลิปผมเนี่ย ได้พิจารณาครับ พิจารณาได้เรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับอยากจะชมจริงเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ เปิดทุกวันครับ อยู่ห้องอยู่ชั้นสองครับจังชั่นตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ อยู่ชั้นสองครับห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ เปิดทุกวันครับมาดูมาชมครับ ชมก่อนเช่าซื้อครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับคุยกันก่อนครับ อยากจะได้ค่อยว่ากันไปนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ